ใบงาม ขอจอขอใจให้กันได้นะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ช่อง ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าช่องสีเขียวอะช่องชุดเขียวมันไม่ได้ มันถึงวันที่ยี่สิบแปดนู่นอะ ก็มาเจอกันที่ช่องเหลืองไปก่อนนะคะ ติดตามติดใจอะไรกันไป กดติดตามแล้วก็ตกกดติดใจ ต้องมาตรวจต้นไม้ค่ะ ไม่ตรวจต้นไม้ไม่ได้เพราะว่า ถ้าแมลงมันลงเราจะได้จัดการ เผลอไม่ได้เลยแมลงมันลงอ่ะเธอ ขอบคุณนะคะเขาเจ้าเข้าใจด้วยสวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านค่ะ จันทบุรี น้ำชั้นล่างมีห้องน้ำสองห้องค่ะ มีห้องน้ำสองห้องนี่ไงห้องห้องน้ำตรงครัวห้องนึงแล้วก็ห้องน้ำตรงห้องนอนแม่ห้องนึง ห้องน้ำมีทั้งหมดสี่ห้องค่ะข้างล่างสองข้างบนสองโอ้โหเยอะแยะแล้วไปสร้างทำไมหลายห้องเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้อยู่หลายคน ดิฉันไม่ได้มีสมาชิกหลายคน สร้างไว้หลายห้องก็ มันต้องดูแลเปลือง ต้องการบ้านอ่ะดิฉันต้องการแค่ห้องโถงๆเลยดิฉันต้องการคอนเซปต์บ้านดิฉันคือต้องการพื้นที่โล่งกว้าง ก็เลยดิฉันก็ เลยไม่ได้มีห้อง เยอะ ห้องน้ำมีสี่ห้อง ห้องนอนสองห้องเอง ห้องนอนสองห้อง ห้องโถงเน้นห้องโถงค่ะเน้นพื้นที่โล่งเพราะว่า เรารู้สึกว่าบ้านจริงๆอ่ะพื้นที่ในการ พื้นที่ของการ ใช้สอยจริงๆมันเป็นพื้นที่โล่งห้องโล่งๆห้องนั่งเล่นห้องทำงานอะไรเงี้ยเน้นเป็น ห้องโล่งค่ะ ต้นไม้โตเร็วใช่เนี่ยมาดู เนี่ยอีต้นนี้เริ่มจะมีนกจะมาอยู่แล้วเนี่ยเริ่มมีรังนกอีกแล้ว นกจะมาอาศัยอีกแล้ว แต่ดูน้ำดิน้ำมันจะล้นบ่อแล้วเนี่ย ถ้าตกอีกมีสิทธิ์ล้นนะ ล้นไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวต้นไม้น้ำท่วมรากต้นไม้เน่า ฮะ ใช่ดูดออกไปโน่นน่ะรางน้ำมันเป็นน้ำอันนี้ดูดได้มันเป็นน้ำธรรมชาติ ล่องลำรางอ่ะ
โอ้เนี่ยแล้วก็ต้อง ต้องให้พี่มนุษย์ถ้ามีเวลาต้องให้มันทำให้ร่องน้ำให้เราแล้วแหละ เพราะปูนมันเริ่มแตกเริ่มร้าวแล้ว
ปูนไหน
ที่น้ำไม่ซับเนี่ย
อ๋อตรงนี้เหรอบอกเขาเลย
เพราะฝนปีนี้ก็ตกดี แล้งไปเลย แล้วลูกเธอไปไหนแล้วนะฟอร์ดอ่ะ
เดี๋ยวฟอร์ดอยู่บ้านเดี๋ยวเขาจะเตรียมเก็บนู่นเก็บนี่เก็บของ ใบมะม่วงแตกใบฉ่ำเลยทุกคน
มะม่วงแตกใบแล้ว มะม่วงโอเคแล้ว สวยแล้ว มะม่วง
ใครวะ เสียงใคร
นะนะ หมาใครอ่ะ ไอ้หมาเอาแบตมาตีป่ะหมา
เอา ไอ้มากมาใครละเมื่อกี้ป้าชวนไม่มา
ยาเขาหารองเท้าอันเก่าเจอครับ
อ๋อเขาไม่มีรองเท้าเขาก็ไม่มา ไม่มีรองเท้าก็ไม่มา
ทำไมไม่เอาแบตมาตีด้วยฮะ
อ้าว
เนี่ย ให้ให้พี่ตาไปเอาเนี่ย
ตากำลังมา มาแล้วด้วย ตาครับจะเพิ่งมา
ทุกคนน้ำมันจะเต็ม
ตามไปเอาแบตมาตีกัน
น้ำเต็มบ่อ น้ำเต็มสระน้ำน้ำฉ่ำมาก น้ำฉ่ำมากหลังบ้าน น้ำท่วม
ตาครับพี่ตาของกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อเอาเดี๋ยวเรามาใส่ไปอาบิดไปบื้นเดียว
เอ้ยมันมันใส่เสื้อสีสวยจ้ะ
อ่ะ
นี่รถแมว
เชื้อขวดนะเป็น ติดเชื้อนะแมวเล็บแมวมันสกปรก
ไอ้ไร
เพราะเขาโดนแมวข่วน
ฝนตก
มันไม่ระบายเลย
ไม่ ไม่รู้
ยงอยู่ตรงไอ้ม้านั่งไม้หน้าบ้านเราอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวพาขึ้นไปชั้นสอง
อ้าวนึกว่าแย่ไม่ไม้
มันออกไปไหนไม่ได้ค่ะมันล้อมหมด มันล้อมหมดปลามันออกไม่ได้หรอก เต่ามันก็ไม่ขึ้นมันเป็นเต่าน้ำมันไม่ใช่เต่าบกมันไม่ค่อยขึ้นบก มันเป็นมันเป็นเต่าน้ำ
จากตอนนั้นที่มีหญ้าอยู่ ที่ตอนนั้นน้ำก็ยังติดหญ้าอยู่แต่ตอนนี้
อิฐแดงทั้งหลังค่ะใช้อิฐแดงก่อสองชั้น อิฐแดงด้วยแล้วก็ก่อสองชั้นด้วยอย่างดีแน่นหนาคงทน เนี่ยอิฐแดงเดี๋ยวเขาจะก่อเดี๋ยวเขากำลังจะรื้ออันนี้ออกละ ตอนนี้สเต็ปตอนนี้ก็คือ รื้อนั่งร้านเพราะว่ามันครบกำหนดแล้ว เขาต้องรื้อนั่งร้านออกแล้วเขาจะได้ เขาจะทำบันไดละก่อแล้วก็ก่ออิฐละอันนั้นเขาก่อก่ออะไรเขาก็ไม่รู้นะ แต่งานก่อเขาเนี้ยบนะเขาก่อดีทุกคนเดี๋ยวพาไปดู เหนื่อย สำเร็จไปทีละเรื่องทีละอย่างแล้วกันขอ ขอเหนื่อยไปทีละอย่างทีละอย่าง <laughs> ทุกคนขอเหนื่อยไปทีละอย่างนะ เหนื่อยกับอันนู้นเหนื่อยกับอันนี้ เรื่องรถก็สบายใจไปเรื่องนึงแล้ว เรื่องรถสบายใจแล้วได้รถมาใช้งานแล้ว จีพี่แจ๊ดขอเหนื่อยทีละอย่างเถอะหนูไม่ไหวละ โอ้ย แต่สู้กระเทยสู้เขาสิวะอีหญิง เนี่ยเลือดกระเทย ความเป็นกระเทยมันต้องสู้ค่ะเพราะว่า กระเทยจนไม่ได้นะ กระเทยจนไม่ได้มีคนเคยพูดไว้ <laughs> กระเทยห้ามจนค่ะกระเทยจนไม่ได้ กระเทยต้องเลิศ กระเทยต้องเลี้ยงตัวเอง นะ กระเทยต้อง <coughs> ต้องเลี้ยงตัวเอง กระเทยห้ามจนค่ะ อึ๊บ อ่ะ นี่ ช่ำ ที่สุดใช่ไหม เนี่ยก่อเร็วนะเห็นป่ะ อิฐแดงนี่ก่อสวยด้วย ก่อสวยก่อเลิศ คนก่อเป็นผู้หญิงค่ะงานก็จะปานีตนิดนึง <laughs> หลังคายอดยางพอดีค่ะเลยยอดยางนิดนึงค่ะพี่แจ๊ด หลังคาเลยยอดยางอยู่นะคะ ข้างบนห้องเดียวค่ะหนึ่งห้องนอน ข้างบนหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องทำงานค่ะ ไอ้ฝั่งนี้เป็นห้องทำงาน ฝั่งนี้ที่ยืนอยู่เป็นห้องทำงานทั้งหมดเลยค่ะ ทำงานแล้วก็มีระเบียงด้วย ตรงเนี้ยตรงที่เป็นคานเนี้ยเป็นระเบียง ระเบียง เวลาชมวิวชมอะไรเย็นๆอย่างเงี้ยเรามองจากตรงนี้เราก็ลงมองลงไปจะเห็นหมด เห็นบ่อเห็นอะไรของเราไป ตัวนี้หน้าบ้านก็จะเห็นหมดเห็นหน้าบ้านเห็นโรงรถเดี๋ยวจะมีโรงรถมีอะไรก็เห็นหมดค่ะ แล้วตรงนี้ก็เห็นวิว วันนั้นที่ วันนั้นคุยกับช่างก็คือ มีปรับตรงนี้นิดนึงคือใส่กระจก <coughs> ที่แรกที่แรก ตามแบบมันจะเป็นผนังทึบเลยแล้วเสียดายวิวตรงนี้มากเสียดายวิวตรงนี้มาก รู้สึกว่าอยากให้มีแสงมันเข้ามาบ้านช่วยให้มันดูแบบโทนอบอุ่นมีแสงเข้ามีอะไรมันไม่ทึบมันก็จะดูแบบ สวยเห็นวิวด้วยแล้วก็มีแสงเข้ามาด้วย มันก็เลยจะแบบ ก็เลยให้เขาทำหน้าต่างตรงนี้ เพื่อที่จะได้เห็นมุมนี้สวยๆ ห้องนอนอยู่ฟิลนี้ค่ะ ห้องนอนอยู่ตรงนี้ประตูเปิดเข้ามาตรงนี้เลย ห้องนอนกว้างมากห้องนอนกว้างมาก ห้องนอนกว้างกว้างสะใจเลย เพราะว่า ตอนนี้ก็คือที่บ้านเก่าตอนนี้ห้องนอนมันแคบค่ะ ห้องนอนแคบแล้วมันก็ทำให้เราแบบ เราเป็นคนมีสัมภาระเยอะว่างั้นเถอะ มีผู้หญิงอะนะมันก็จะแบบกระโปรงกระเป๋าเอ่ย กระเป๋าเอ่ยของใช้รองทงรองเท้ากระเป๋า เครื่องประดับ สร้อยแหวนนาฬิกาข้อมืออะไรนู่นนี่นั่นก็มันก็จะเยอะนิดนึง ก็เลยอยากได้ห้องนอนแบบใหญ่ๆห้องนอนกับห้องเก็บเสื้อผ้า ก็โซนเนี้ยทั้งหมดเลย ในห้องน้ำ ชิวๆไป เดี๋ยวไม่อยู่บ้านจนถึงวันที่ยี่สิบแปดค่ะ ไม่อยู่บ้านถึงยี่สิบแปด ยังยังยังค่ะอีกไกลเพิ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ ตอนนี้บ้านได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ เดี๋ยวเดือนหน้าหลังคามาแล้วค่ะเดือนหน้ามุงหลังคามันก็จะเร็วขึ้นอีกเยอะเลย มุงหลังคาปุ๊บงานเนี่ยเขาจะทำได้และงานก่องานอะไรก็จะทำได้ก่อไม่ช้านะทุกคนดูดิแป๊บเดียวอันนี้ใช้เวลาก่อสองวันเองนะเนี่ย เนี่ยเขาก่อเนี่ยเขาทำเร็ว ทำไม่ช้าเลยทำเร็ว ทำเร็วงานเร็วงานไว อืมเขาไม่ได้ทำช้านะคะทำไว ก็ตามสเต็ปงานเขา เนี่ยเดี๋ยวรอหรือนั่งร้านหรืออะไร รอชมวันที่บ้านเสร็จขอบคุณค่ะ ใช่ช้างานฉาบงาน งานฝ้าค่ะจะช้าหน่อยฉาบฝ้าเนี่ยเริ่ม เริ่มแบบ งานที่เป็นงานแบบรายละเอียดจะช้าค่ะ ฉาบ ฉาบเอยอะไรเอยฉาบเอยฝ้าเอย จะช้าแต่สูงโปร่งมากเลยทุกคนว่าโอเคไหมเนี่ยดูดิดูคานมันอยู่บนนู้นอ่ะ ชั้นสองดิฉันว่าสูงโปร่งดีดิฉันต้องการเลย ตามความต้องการต้องการให้บ้านสูงและโปร่ง ต้องการให้บ้านสูงและโปร่ง ไม่ชอบบ้านแบบต่ำๆเพราะเราเป็นชนชั้นสูงค่ะ <laughs> เพราะว่าเราเป็นคนชั้นสูงเราอยู่ชั้นสอง นี่ ออกกำลังกาย อีกเช่นเคยนน
ตัวเล็ก